ศาลสั่งจำคุก สี่ เดือน อินุ้ยเน็ตไอดอลสายเซ็กซี่ กรณีอินุ้ยเน็ตไอดอลสายเซ็กซี่หรือนุ้ยชฎาทิพย์ที่มีผู้ติดตามทวิตเตอร์กว่า สองจุดเจ็ด ล้านคนเดินทางเข้าพบพลตำรวจตรีอำนาจไตรพจน์รองผู้บังคับบัญชาการสทอและพนักงานสอบสวนหลังจากขอเลื่อนไม่มาพบในหมายเรียกในข้อหาชวนเล่นพนันออนไลน์โดยให้เหตุผลว่าติดเลี้ยงลูกที่ต่างจังหวัดและขอเลื่อนมาในวันที่ สิบหก สิงหาคม สองห้าหกหก แทนโดยพลตำรวจตรีอำนาจไตรพจน์รองผบชทอทพลตำรวจตรีอำนาจเผยผลการสอบปากคำอินุ้ยรับสารภาพว่าแปะลิงก์ลงในแพลตฟอร์มออนไลน์ของตัวเองจริงเป็นเว็บ ท็อปวิน ทเวนตี้โฟร์ เอช ดอท คอม ซึ่งได้รับการติดต่อมาจากลูกเพจที่ติดตามทักมาถามว่ารับแปะลิงก์เกมออนไลน์หรือไม่ซึ่งปกติแล้วตัวเองจะรับรีวิวสินค้าและโพสต์เซ็กซี่อยู่แล้วจึงรับงานเพราะคิดว่าเป็นเกมจริงๆนอกจากนี้ทางอินุ้ยได้บอกกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจอีกว่าหลังจากที่รู้ว่าลิงก์ดังกล่าวเป็นลิงก์เว็บพนันออนไลน์ต่อไปก็จะไม่รับทำอีกและจะไม่รับงานโดยไม่ตรวจสอบอีกแล้วก่อนจะมีการนำตัวอินุ้ยไปส่งศาลแขวงนนทบุรีเพื่อฝากขังซึ่งความคืบหน้าล่าสุดอินุ้ยโดนจำคุกสี่เดือนซึ่งทางศาลแขวงนนทบุรีสั่งลงโทษจำคุกสี่เดือนอินุ้ยชฎาทิพย์หรืออินุ้ยเน็ตไอดอลสายเซ็กซี่ไม่รอลงอาญาโทษฐานแปะลิงก์ชักชวนเล่นพนันออนไลน์โดยเจ้าตัวได้ยื่นอุทธรณ์คำตัดสินพร้อมกับได้วางเงิน หนึ่งหมื่น บาทเพื่อขอประกันตัว